เรื่องนี้ ชื่อว่ารักที่ไม่มีวันลงจากขบวน เสียงรถยนต์ที่แผ่วเบาคำรามมา ดังขึ้นเรื่อยๆ ในค่ำคืนที่เงียบสงัด มองเวลาดูแล้วก็ สามทุ่มสิบห้า แล้วล่ะ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อนายมานิต ยืนอยู่บนชานชาลารอรถเที่ยวสุดท้ายของวัน ผู้โดยสารมีไม่กี่คนหรอก แต่ละคนก็ ต่างจมอยู่กับมือถือ แล้วก็มีสีหน้าที่เหนื่อยล้าไปทุกคนเลย เขาก็เป็นคนช่างสังเกตแหละนะ แต่ เขาไปสะดุดเจออยู่คนหนึ่ง กับใครบางคนนี่แหละ เป็นผู้หญิงสาวใส่ชุดกระโปรงสีขาวสะอาดตาเลย ผมยาวเป็นลอนสยายลงบ่า ผิวขาวเนียนราวกับกระเบื้องเคลือบเลยแหละ เธอสวยมากจนหัวใจ เต้นผิดจังหวะได้ทีเดียว แต่ที่สำคัญแล้วรอยยิ้มของเธอมันตาตึงใจ เธอยืนอยู่ตรงนั้นน่ะตามลำพังไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีหูฟัง ไม่มี ท่าทีถึงความเร่งรีบเร่งร้อนเหมือนกับผู้โดยสารคนอื่นเลย เธอเพียงแค่รอ รอด้วยอาการที่ สงบนิ่งอย่างประหลาด เอาละ รถไฟก็จะมีเสียงเข้ามาแล้ว และจอดอยู่บนชานชาลา เธอก็เดินเข้าไปในขบวนรถไฟ อย่างช้าๆ เพื่อนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงดึงดูดที่ เขาอยากจะเดินตามเธอไป เขาเดินข้ามขบวนแล้ว ขบวนเล่า จริงๆมันก็แค่ขบวนเดียวนั่นแหละ และเขาก็มองไปรอบๆ หวังว่าเธอ นั่ง อยู่ตรงนั้น สักพักแล้วล่ะ เธอก็นั่งอยู่ริมหน้าต่าง สายตาเธอจ้องไปด้านนอก ด้วยความไม่ลังเล พ่อเสือหนุ่มของเราเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะนั่งตรงข้ามเธอ และรวบรวมความกล้ายังไงก็ไม่รู้ เอ่ยปากถาม คุณ นั่งรถขบวนนี้บ่อยไหมครับ ด้วยน้ำเสียงแบบเจียนๆแบบประหม่าๆเลยแหละ หญิงสาวก็ค่อยๆหันมามองด้วยสายตาที่เป็นประกายแบบ เธอยิ้ม รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจของ พ่อเสือหนุ่มของเราเนี่ยเต้นอย่างผิดจังหวะแรงมากๆ ทุกวันเลยค่ะ เธอตอบด้วยเสียงนุ่มนวลราวกับ เยือกเย็นเหมือนสายลมในยามค่ำคืนเชียว ตั้งแต่นั้นมาเขาก็รอ สามทุ่มสิบห้า นายมานิต ของผมเนี่ย ก็ไปยืนอยู่ที่นั่นเพื่อรอเธอ เธอรอเธอที่จะขึ้น รถไฟขบวนเดิมเที่ยวสุดท้ายเหมือนเดิม และนั่งตรงข้ามกันและคุยกันไปตลอดทาง เธอพูดน้อย แต่ทุกคำพูดของเธอติดอยู่ในใจของเขา เขาเริ่ม หลงรักและ แต่ เขาก็เริ่มสังเกตเมื่อที่เขานั่ง ใกล้ๆกันนะ หัวใจมันเย็นวาบเชียว ทุกครั้งที่เธอขึ้นขบวน ผู้โดยสารคนอื่น ไม่ได้สนใจอะไรเธอเลย นอกจากผมกับเธอที่สนใจกันสองคน และเขาก็ดูค่อนข้างที่จะ ดูผมเป็นคนประหลาดด้วย มันนี่พูดอย่างนั้นนะ คืนหนึ่งในขณะที่เขาคุยกันรถไฟได้แล่นผ่านกระจกบานใหญ่เลย มานิตก็เผลอไปดู เงาในกระจก สิ่งที่เขาเห็น ทำให้เขาแบบ แข็งไปทั้งตัวเลย คือ ในกระจกนั้นน่ะเขายืนอยู่คนเดียว นั่งอยู่คนเดียว มือของเขาเย็นวาบ หัวใจที่ค่อยๆหันกลับมาหาเธอ เธอก็นั่งอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มอันหวานของเธอเหมือนเดิมทุกๆวัน แล้วเธอก็เอียงคอมาเล็กน้อย จ้องมาลึกถึงดวงตา ก่อนที่จะพูดน้ำเสียงที่แผ่วเบา คุณ จะอยู่กับฉันตลอดไป ใช่ไหมคะ รถไฟ เข้าสู่สถานี ประตูเปิดออกด้วยสัญชาตญาณของ มานิตเขาก็ลุก และเขาก็ออกไป จากขบวนคันนั้น แล้ว ก็ไม่มีวันไหนเลยที่เขาได้เจอเธออีก เวลา สามทุ่มสิบห้า ที่เดิม สถานีเดิม เวลาเดิม เหมือนกับว่าเธอหายไป หรือบางทีอาจจะเป็น เขาคนเดียวที่คิดไปเองก็ได้ มานิตนะ มานิต และนี่คือเรื่องทั้งหมดของมานิตที่เล่าให้ผมฟัง